สวัสดีครับ วันนี้มีเพื่อนๆถามมานะครับว่าผมใช้ โปรแกรมตัวไหนตัดต่อนะครับ ผมใช้ Camtasia Studio นะครับ ใช้ พี ซี ตัดนะครับ ไม่ได้ใช้แอปมือถือตัดนะครับ เพราะว่าไม่ถนัดจริงๆนะครับ ตัดแอปมือถือเนี่ย ตัดสั้นๆอ่ะพอได้ แต่ถ้าตัดยาวๆเนี่ยผมไม่ไหวฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะ มาลองตัดให้ดูใน Camtasia นะครับ แบบง่ายๆนะฮะ สมมุติเราก็มีแค่รูปภาพ แล้วก็ไฟล์วิดีโอที่เราแคป จากมือถือนะครับ จากหน้าจอมือถือ แล้วก็เสียงเพลงแค่นี้ฮะ ก็ก็ได้แล้วอ่ะเรามาลองดูที่ผมใช้นะครับ บ่อยๆเลยนะฮะ สมมุติว่า ผมมีคลิปนะครับ จะดึงลง เพื่อนๆก็ดึงคลิปมาใส่ในนี้ก่อนได้เลยนะฮะ สมมติก็เปิดคลิปมา เปิดคลิปมาอย่างเงี้ยครับ ดึงดึงดึงไปใส่ในนี้ได้เลย มันก็จะขึ้นทั้งเพลงทั้งภาพนะฮะ อ่ะสมมุติดึงวิดีโอมาก็ดึงลงมาใส่เลย ช่องไหนก็ได้นะฮะ นี่ฮะ ก็จะเป็นวิดีโอ นี่ครับ วิดีโอก็จะอยู่ตรงกลาง เราสามารถปรับได้นะฮะ ขยายใหญ่หรือเล็กได้นะครับ แล้วก็ ผมเนี่ย advance ใช้ตัวนี้ด้วย ใช้กรอบ iPhone ด้วยนะฮะ อ่า ตัวนี้ นี่ครับ มาแล้วกรอบ iPhone แต่ตอนดึงลงมาเนี่ย มันจะอยู่กึ่งกลางแล้วมันยังไม่พอดีนะครับ เราก็ไปปรับมันก่อน คลิกปุ๊บ ขยายตรงนี้หน่อยนะฮะ ขยายแล้วก็ ปรับนะฮะ เลือกก่อนนะ อ่า เลือกวิดีโอก่อน นี่ครับ แล้วก็ ค่อยๆ ปรับขนาดให้มันพอดีนะฮะ ค่อยๆทำครับ งานตัดต่อมันละเอียดนะฮะ ต้องใช้สมาธิแล้วก็ความเข้าใจระดับหนึ่งนะฮะ สมมติประมาณนี้ มาแล้ว นี่ฮะ ตรงแล้ว แล้วก็ ผม จะใส่พื้นหลังด้วย อ่า สมมติพื้นหลัง พื้นหลังก็รูปมานะครับ ขนาดก็เท่ากับ ขออนุญาตดูนะฮะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ พิกเซล คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล นะฮะ แล้วก็ตั้งมาให้เรียบร้อยนะฮะ ก็ดึงมา สมมติรูปนี้ดึงมา ก็ขยายมันเต็มไทม์ไลน์เลยครับ ไหนไม่เกี่ยวกับลบไป นะครับ ดึงมาให้มาเต็มเลย ดึงมาให้พอดีกันนะฮะ เนี่ยครับ มันก็จะพอดีอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ ปุ๊บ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  สวยงามง่ายดายฮะ อ่ะ สมมุติใส่เพลงหน่อย เพลงก็ดึงมาได้เลยนะฮะ แล้วก็เลือกเพลงอะไรก็ได้นะฮะ เลือกมา วางโหลด มา Audio ตรงนี้เป็นคำสั่ง Option นะครับ ที่ผมใช้บ่อยก็จะเป็น Audio อันนี้คือสามารถที่จะเพิ่มและลดเสียงได้ อ่ะ ลดเสียงสิ ไม่ให้มันดังเกินกับคลิปที่เราพูดนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ก็ก๊อป Ctrl C แล้วก็วาง Ctrl V อ่ะ ไม่ตรงก็ดึงไหมมันตรงกันฮะ อ่ะ อันนี้ก็ซูมเข้าซูมออกได้นะฮะ นี่ให้มันตรงกันหรืออะไรก็ว่าไป ตัดขาขยับหดได้นะฮะ ต้องลองใช้อะครับ มันถึงจะ มันถึงจะชำนาญนะฮะ เนี่ยฮะ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ อ๋อ อีกอันหนึ่งที่ผมใช้ จะใช้เป็นตัว translation เออ transition <laughs> ผมจะใช้เป็นตัวเฟดนะฮะ เฟดมันก็จะค่อยๆเฟดออกนะ สมมติจะลองทำให้ดู ใกล้ๆจบก็จะเฟดดำอะไรเงี้ย เฟดยัง เนี่ยฮะ ก็จะค่อยๆดำแล้วก็ดับไปนะฮะ ตัวไหนก็เลือกเอานะครับ เนี่ยครับ ไม่ยากครับ ถ้า ถ้าไม่ได้ลูกเล่นอะไรมากมาย ทำอย่างผมเนี่ย ถือว่าง่ายฮะ อันนี้ก็เลือก Audio ก็บอกไปแล้ว พวกนี้ก็อะไรก็ไปลองเล่นดู อันนี้ก็เป็น ออปชัน เสริมเขา ศึกษาจาก YouTube ก็ได้ฮะ ของใครก็ได้ที่เขามีสอนนะฮะ ประมาณนี้ฮะ หลักๆ จากนั้นก็กดตัวนี้ครับ Product and Share นะฮะ ก็จะมีให้เลือกขนาดมากมายนะครับ เสร็จแล้วก็ next แล้วก็ finish มันก็จะทำการเซฟให้เราเรียบร้อยฮะ แค่นี้ฮะ วิธีการใช้ Camtasia Studio ในแบบของผมนะฮะ เจ ศิวิราชนะครับ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากด้วยนะฮะ เรามีสติกเกอร์ไลน์ให้โหลดแล้วนะครับ เสิร์ชชื่อมิสเตอร์บีและภารกิจประจำวันนะครับ คลิปนี้ไปแล้วฮะ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ